จีนก็รอกระทืบ เขมรอยู่รอกระทืบฮุนเซนอยู่ นะครับเขารู้เช่นเห็นชาติและมึงอย่าไปหวังว่าอเมริกาจะมาช่วยมึงนะไอ้ฮุนเซน อเมริกานี่แม่งโคตรฉลาดเขามี CIA เข้าไปทำงานลับเป็นสายลับในทุกประเทศแหละเขาอ่านเกมขาดครับเขามองว่ามึงจะไปไม่รอดแล้วนะครับมึงจะไปไม่รอดแล้วไอ้ฮุนเซนหนึ่งด้วยสุขภาพสองความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อมึงไม่มีแล้วกองทัพอากาศอย่าไปประมาทนะครับประกอบหัวรบเข้าไว้เลย ประกอบหัวรบเข้าไว้เลย นะครับไม่ได้เสริมกำลังแต่กูประกอบรอไว้ที่บ้านกูนี่ถ้ามันเหนือเรานะ ท่านคิดหรือว่าเขมรจะยอมเจรจากับเรา และคุยไม่รู้เรื่อง ถ้าจะคุยรู้เรื่องตัวแทนฝ่ายกัมพูชาอย่าส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาต้องเอาตัวฮุนเซนมาคุยคุณยอมได้ คุณทำได้ก็เอาถ้าทำไม่ได้ผมก็กลับประเทศไทยก็แค่นั้น ผมไม่ทราบว่า ศูนย์อพยพต่างๆเนี่ย ทางฝ่ายความมั่นคงหรือกองทัพเนี่ยแถลงให้กลับเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนแล้วหรือยังนะครับ เขมรมันไว้ใจไม่ได้ครับผมมั่นใจว่ายังไงก็เกิดศึกอีก ต้องดูสถานการณ์กันนะครับมั่นใจครับ นิสัยคนพาลนิสัยโจร ซึ่งกระทำผิด เขมรทำผิดต่อประเทศไทยหลายครั้งแล้วนะครับ ทางอาชญาวิทยาเขาถือว่ากระทำผิดซ้ำครั้งที่สองเนี่ยเป็นอาชญากรโดยสันดาน นะครับ แล้วเขาไม่มีทางไป จากใจผมจริงๆนะครับ ขออนุญาตเสนอแนะรัฐบาลครับ ไม่ต้องไปคุยแล้วครับไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ13ข้อที่ยื่นไปไอ้2ข้อสำคัญมันไม่เอาอะไรที่มันจะเสียเปรียบมันไม่เอา1เขมรแม่นไม่เคยยอมรับผิดจากการกระทำความผิดของมัน2อะไรที่มันจะเสียเปรียบ มันไม่เอา อะไรที่จะเกิดความเป็นธรรมมันไม่เอา อะไรที่มันได้เปรียบมันถึงจะเอา เราเป็นประเทศใหญ่กว่า กองทัพเราใหญ่กว่า นะครับและเราไม่ใช่คนเกเร เรายื่นข้อเรียกร้องเราว่าเราใช้แผนที่1:50,000ซึ่งทั่วโลกเขาใช้กัน แผนที่มันละเอียด นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปถ้าขีดเส้นปากกาปื๊ดไปเนี่ยถ้า1:50,000เนี่ยมันประมาณ500เมตร แต่ไอ้เขมรเนี่ยมันเอาแผนที่ฝรั่งเศสเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยขีดเส้นปากกาไปในแผนที่ปื๊ดเนี่ยมันกว้าง 2,000 เมตร ก็ตัดสินแบ่งกันตามแผนที่1:50,000จะเอาชาติเป็นกลางไหนมาอ่านแผนที่ก็ได้ที่เขาใช้กันน่ะเขาจะได้ตัดสินให้เด็ดขาดไปสักทีนึง จะได้จบ ไอ้เขมรเนี่ยที่มันมีปัญหากับเราเนี่ย มันอ้างแผนที่1 ต่อ 200,000 มั่วๆไง มันก็เลยบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนนะยังไม่แบ่งก็ไอสัตว์มึงทำไมไม่ใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 เล่า มันจะได้รู้ว่าเป็นของ ไทยหรือว่าของเขมร คนอย่างนี้ขออนุญาตเรียนรัฐบาลนะครับท่านรองภูมิธรรมเวชยชัย เราไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้วครับเขมร ทางกองทัพครับท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศใช้คำพูดนิ่มๆว่า เราจะไม่รุกรานดินแดนใคร ไม่ข่มเหงรังแกผู้ใด และไทยยึดมั่น ผืนแผ่นดินไทยตามแผนที่1 ต่อ 50,000 แม้นหากใครมารุกราน มาทำร้าย พี่น้องประชาชนคนไทย หรือ ทหารไทย เราจะใช้สิทธิ์ป้องกันตัวอย่างเต็มกำลังความสามารถและไม่ต้องไปคุยกับแม่นหรอกครับเจรจามา50 ปีแล้วมันคุยไม่รู้เรื่อง ท่านจะไปคุยอะไร แต่เราไม่ได้แข็งขืนนะเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนะครับ สังคมโลกจับตากับเรา เราก็แถลงอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ย ยึดมั่นในกติกาสากลของกฎบัตรสหประชาชาติสนธิสัญญาเจนีวา จะไม่รุกรานดินแดนใครแต่จะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายประชาชนคนไทยหรือพี่น้องทหารหาญแม้แต่คนเดียวหากใคร กระทำเยี่ยงนั้น จะตอบโต้ อย่างสาสมเพื่อให้หลาบจำ พูดแม่นไปแค่นี้ครับแล้วอย่าไปคุยกับคนเฮี้ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเฮี้ย ไม่ต้องไปคุยครับ มึงไม่คบกูกูก็ไม่คบมึงผมไม่อยากให้คบนะครับ คุณจะออกคำสั่งอะไรผมไม่ได้รังเกียจประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชาเลยนะครับ แม้แต่คนเดียว แรงงานต่างด้าวของกัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทย คุณก็ใช้ ปัญญาคุณคิดเอาเองนะครับว่าคุณกลับไปเนี่ยคุณจะกลับมาได้ไหมคุณไม่มีงานทำแล้วนะ กลับมาเนี่ยต่อไปก็จะไม่เปิดรับแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วนะครับ คุณก็กลับไปพบความยากจนในประเทศ ท่านลองคิดดูเถอะครับ ถ้าท่านไม่กลับเป็น 400,000 500,000 คนเนี่ย ท่านคิดว่าไอ้ฮุนเซนมันจะยึด บัตรประจำตัวท่าน มันจะยึดที่ดินท่านตามที่มันขู่ได้จริงๆเหรอคน 4-5 แสน ครอบครัวเขาอีก5คูณเข้าไป5คูณ5ก็2 ล้านกว่าประชาชนจะออกมาเรียกร้องไอ้ตระกูลฮุนก็จะอยู่ไม่ได้ แล้วที่จะประชุมกันอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าบอกว่าจะเรียกร้องให้มันปราบ แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านคิดว่ามันจะทำเหรอ คุยกับ ฮุนเซนเนี่ยคุยกับหมายังรู้เรื่องกว่านะ อำนาจอยู่ที่ฮุนเซนไอ้ทีมเจรจามาเนี่ยแม่รับคำสั่งฮุนเซนอย่างเดียวอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ฮุนเซน ไม่ต้องไปคุยแล้วครับ ไม่ต้องคุยแล้วครับจริงๆครับ MO ยง MOU อะไรเนี่ยไม่ต้องฮะ บอกว่า แต่เราก็แถลงอย่างสุขุมนะครับเพื่อไม่ให้สังคมโลกประณามเราบอกว่าเรารักษาอธิปไตย ไทย ไม่ยอมให้ใครมารุกรานและให้คำมั่นว่าจะไม่รุกรานใครแต่หากใครรุกรานก่อนทำให้บ้านเรือนประชาชนหรือประชาชนคนไทยเสียชีวิต จะตอบแทนให้สาสม นะครับและไม่ต้องไปคุยกับมันครับ เหมือนกับผมเป็นผู้ใหญ่ ผมอายุ70ผมเป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่นมันมาท้าตีท้าต่อยผม และอยู่เฉยๆเอาผมไปนั่งเจรจากับมัน มันไม่เข้าท่า เราได้เปรียบมันอยู่แล้วท่านจะไปคุยทำไมวะ ไปนั่งเจรจาต่อรองกับมันมึงไม่มีสภาพอะไรมาต่อรองกับกูอยู่แล้วไม่มีสภาพอะไรมาต่อรองกับประเทศไทยอยู่แล้ว กูไม่ลุกลานมึงแต่ถ้าเปิดศึกมาอีกนะ คราวนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างที่ผมบอก ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ ปัญหาเกิดถ้าผมเป็นนักบินนะ ผมบินไปบอมแม่นครับ ถ้าเลือกเข้า UNSC ว่าผม เป็นอาชญากรสงครามผมก็จะยอมติดคุกครับ ไอ้ตระกูลเฮี้ยนี่ถ้ายังอยู่เอาไว้ไม่ได้ครับ ไม่นั้นมันไม่จบแล้วครับ ไปทำโพลในกัมพูชาคนเกลียดฮุนเซนเนี่ย 85% แต่มันไม่กล้าเพราะไอ้ฮุนเซนคุมอำนาจไว้หมดแล้วทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งกกต.ทั้งอะไรเฮี้ยนี่มันตั้งพรรคพวกญาติพี่น้องมันหมดแล้ว คดีที่มันมายิงหัวคะแนนที่บางลำพูในประเทศไทย ออกหมายจับลูกน้องไอ้ฮุนเซนได้แล้ว ถ้าทำคดีนี้นะครับผมว่าออกหมายจับไอ้ฮุนเซนเป็นคนบงการได้ นะครับตามกฎหมายไทยนะเพราะมันมาก่อเหตุในประเทศไทย ไม่ต้องไปกลัวมันแล้วครับ ผมว่าเราไม่ควรไปคุยครับ แต่เราแถลงนิ่มๆนะครับไปคุยกับมันไร้ประโยชน์เสียศักดิ์ศรีด้วย นะครับ และคนไปคุยตัวแทนไปคุยถ้าเถียรจิตมันเป็นโจร ไปหน่อมแนม ไปยอมมัน เราก็เสียเปรียบ นะครับ นึกถึง ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่สูญเสียกรุงศรีอยุธยาก็เพราะไอ้พญาจักรีเนี่ย นะครับ มันมีอำนาจไงพญาจักรี ทหารรับเขาไว้อย่างนี้ก็ย้ายคนนั้นไปอยู่ตรงนี้ย้ายตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นถอนปืนใหญ่จากตรงนี้และแม่นเปิดประตูเมืองให้พม่าเลย ไทยไม่เคยสูญเสียเอกราชนะครับ ถ้าสามัคคีกัน ประเทศมหาอำนาจ ก็ไม่กล้าที่จะ รุกรานดินแดนไทยหรือมายึดครอง แต่เราต้องสามัคคีกัน เราต้องสามัคคีกันครับต้องสามัคคีใช้คำว่าต้องสามัคคีกันครับ ผมไม่สนับสนุนให้เจรจานะไอ้ MOU ต่างๆเนี่ยนะครับ มันไร้ประโยชน์ไปคุยกับเด็กอะ ไม่มีคุณค่า จะคุยได้เนี่ย เวลามันรังแกเราอีก ต้องกระทืบให้จมตีนเลยครับ ต้องเอาให้เละ ต้องเอาให้เละ เที่ยวนี้ต้องเอาให้เละ นะครับ แล้วมันจะคุยก็ไม่เจรจาครับ ให้มันไปกราบตีนประเทศอื่นมาแล้วมาห้ามไทยว่าพี่ไทยใจเย็นๆหน่อยนะมันยอมแล้วอย่างนั้นน่ะถึงจะคุยกันรู้เรื่อง คุยกับคนส้นตีนพันนี้มันคุยรู้เรื่องที่ไหนอะ ไอ้ฮุนเซนมันคุยรู้เรื่องที่ไหนอะ มันก็แก่คราวผมแล้ว คุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยท่านไม่ต้องไปเรียกร้องขอให้เขาปราบแล้วครับมันหัวใจของมัน เงินที่ได้จากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงแก๊ง พนันออนไลน์ต่างๆไอ้ฮุนเซนเก็บภาษีหมด จีนเขาสูญเสียเงินจนกระทั่ง เป็นแสนล้าน นะครับ จีนเลยปิดเมืองมันไง ปิดเป็นจังหวัดล้างไปจังหวัดหนึ่ง ส่วนไอ้บ่อนการพนันนี่ก็เป็นหัวใจของไอ้ฮุนเซน ถ้ามันไม่มีรายได้จากบ่อนการพนันกับแก๊งสแกมเมอร์ ตายครับผมว่าอีกไม่กี่เดือนไปไม่รอดครับไม่มีเงินจ่ายข้าราชการ ทั้งที่เงินเดือนข้าราชการของกัมพูชาก็ต่ำอยู่แล้วนะครับ แล้วประกอบกับมันขู่เขาให้แรงงานกลับไป ลากหญ้าพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาต่างจังหวัดก็จะไม่มีกิน ท่านว่ามันตายไหมล่ะ และคิดว่าประชาชนชาวกัมพูชาเขาเดือดร้อนนะ คนกัมพูชาไม่ใช่ว่าจะไปดูถูกน้ำใจเขาได้นะเขาสู้นะครับตายเป็นล้านๆคนนี้เขายังยอมนะครับ ตอนนี้ประชาชนชาวกัมพูชากับประเทศไทยไม่ทะเลาะกัน ไม่โกรธไม่เกลียดกัน แต่เรารวมตัวกันไปเกลียดไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตและเครือข่ายญาติพี่น้องญาติโกโหติกามัน ถ้าประชาชนชาวกัมพูชา ไปเดินขบวนประท้วงมันจะปราบมันจะจับมันจะฆ่าท่านก็หนีมาประเทศไทยมาอยู่ศูนย์อพยพได้พี่น้องคนไทยจะเอาของไปเยี่ยม นะครับ คนที่ให้อุนซินกดทั้งชาติยอมมันทั้งชาติก็ตามใจนะครับก็เป็นขี้ข้ามันทั้งชาตินะครับ ท่านเตียบันจะยอมเป็นขี้ข้ามันจน แก่ตายก็ตามใจนะครับ จีนก็รอกระทืบเขมรอยู่รอกระทืบฮุนเซนอยู่ นะครับ เขารู้เช่นเห็นชาติ และมึงอย่าไปหวังว่าอเมริกาจะมาช่วยมึงนะไอ้ฮุนเซน อเมริกานี่แม่งโคตรฉลาด เขามี CIA เข้าไปทำงานลับเป็นสายลับในทุกประเทศแหละ นะครับ เขาอ่านเกมขาดครับ เขามองว่ามึงจะไปไม่รอดแล้ว นะครับมึงจะไปไม่รอดแล้วไอ้ฮุนเซนนะครับ หนึ่งด้วยสุขภาพสองความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อมึงไม่มีแล้วนะครับ สู้กับฮุนเซนเนี่ยมันต้อง รัฐบาล พวกท่านไม่เคยรบทัพจับศึกมา ท่านเรียกที่ปรึกษาไปหลายๆคนที่ไอ้แก่ๆเกษียณไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ ฝ่ายทหารฝ่ายอะไรที่เขาปะทะไอ้ฮุนเซนมาเนี่ยนะครับตั้งเขาเป็นที่ปรึกษามาไม่ต้องตั้งมีตำแหน่งมีเงินเดือนแล้วครับ เชิญเขาไปร่วมประชุม ถกแถลงกัน ไม่ใช่ท่านไปตัดสินใจเอง คนไม่มีประสบการณ์ในการรบ ไปตัดสินใจเรื่องบ้านเรื่องเมืองเดี๋ยวก็ผิดพลาด ผิดพลาดแล้วมันก็เสียทีเขานะครับจะไปเซ็นอะไรมันก็จะเสียทีเขา เหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยเนี่ยเวลามีความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ย ทหารเขาไม่ได้ตัดสินใจฝ่ายเดียวนะ ผมเองก็เคยได้รับเชิญเข้าไปช่วยบัญชาการอยู่ นะครับเอาความพริ้วของตำรวจ ความอ่อนตัวหลากหลายยุทธวิธีไปบวกกับความแข็งของทหาร ความเป็นรูปแบบของทหารนะครับ ทหารนี่ถ้าสั่งเดินหน้าเนี่ย แถวหน้ากระดานเดินหน้าฆ่ามันนี่ทหารจะทำปฏิบัติตามนั้นเลยครับ แต่ไอ้พวกตำรวจนี่ก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ บอกเดิน หน้ากระดานเดินหน้าไอ้ตำรวจแม่งวิ่งหลบโคนต้นไม้ก่อนแอบ ไปข้างขว้างขว้างระเบิดใส่ก่อนนะครับ ทำวิธีไหนก็ได้ครับที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเรานะฮะ เราอย่าไปว่ากันนะครับ พวกเราไม่ว่าจะนักการเมืองพลาดรัฐบาลพลาดผมยังไม่ว่านะผมยังไม่ออกมาด่ามาว่าเลยนะครับแต่อ่อนตัวอย่าหวงอำนาจนะครับอ่อนตัวหวงอำนาจ นะครับ ผมไม่อยากให้เกิดสงครามแล้วครับ เหมือนกับผมกับข้างบ้านทะเลาะกันเนี่ย ผมเป็นผู้ใหญ่กว่าแก่กว่า ศักดิ์ศรีดีกว่า นะครับมึงขี้เมาข้างบ้านผมไม่คุยด้วยครับ แต่ผมบอกผมไม่รังแกแต่ถ้าล้ำเข้าเขตบ้านกูจะยิงให้เละเลย นะครับมึงจะมาถือมีดถือไม้มาท้ากูข้างบ้านมึงสู้กูไม่ได้อยู่แล้ว อยากจะเจ็บอีกก็ลอง ผมไม่ได้ยั่วยุนะครับ อยากจะเจ็บอีกก็ลอง นะครับ อีแร้งอีกาอ้วนเลยหมูป่าอ้วนเลย เม่นชะมด ที่กินซากอ้วนเลย นะครับ เราทำอะไรในประเทศเราก็ทำอย่าไปสนใจแม่เลยไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยอย่าไปสนใจเลย ฐานไหนเราก็ตัดทางในประเทศเราเนี่ย เราไม่ได้เสริมกำลังทหารกำลังทหารไม่ได้เสริมแต่กูจะตัดทางเอาไว้รับลูกน้องกูเวลาจะเจ็บจะป่วย มึงมาเสือกอะไรอ่ะ นะครับมึงมาเสือกอะไรอ่ะ ผมมองว่าจุดอ่อนไหวที่จะเกิดขึ้นคือตรงอานม้าช่องอานม้า ที่เรายึดคืนเข้ามาได้แล้วแล้วเราไปล้อมรั้วลวดหนามเดี๋ยวเราก็ต้องรื้อไอ้กระท่อมเพิงพักหาอะไรอ่ะที่มันเอามาสร้างอนุสาวรีย์อะไรเนี่ยนะครับกับระเบิดแม่นฝังไว้เต็มหมด จอมวางกับระเบิดเลย เราเอาแทรกเตอร์ไถให้แม่นเตียนไปนะครับกลบ ดันเป็นบังเกอร์เข้าไว้ตรงนั้น ไม่อย่าไปคุยครับแต่เราอย่าผิดครับ เราไม่ผิดกติกาโลกครับ กองทัพอากาศอย่าไปประมาทนะครับประกอบหัวรบเข้าไว้เลย ประกอบหัวรบเข้าไว้เลย นะครับ ประกอบหัวรบรอเข้าไว้เลยไม่ได้เสริมกำลังแต่กูประกอบรอไว้ที่บ้านกูนี่ นะครับ ถ้าเราไม่เหนือกว่ามันนะ ถ้ามันเหนือเรานะ ท่านคิดหรือว่าเขมรจะ ยอมเจรจากับเรา มันไม่ละครับไอ้เหี้ยพวกนี้ได้เปรียบนี่มันไม่มาเจรจากับเราแล้วครับนี่มันเสียเปรียบ นะครับ และคุยไม่รู้เรื่อง ถ้าจะคุยรู้เรื่องตัวแทนฝ่ายกัมพูชาอย่าส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาต้องเอาตัวฮุนเซนมาคุย นะครับ แล้วเราก็บอกไปไม่ต้องคุยกับมันนะประเทศไทยต้องการอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ข้อ คุณยอมได้ คุณทำได้ก็เอาถ้าทำไม่ได้ผมก็กลับประเทศไทยก็แค่นั้น คุยกันแค่นั้นนะครับ โดยส่วนตัวผมมองนะครับเราไม่ได้ไปรุกรานดินแดนเขมรนะครับ ที่ผมบอกว่าต้องจัดการฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย เพราะคนสั่งการอำนาจศูนย์รวมอยู่ตรงนั้นนะครับอเมริกายังทำเลยครับ อเมริกายังทำเลยเขาเป็นชาติมหาอำนาจนะครับเขายังทำเลย นะครับ เราไม่ได้ไปฆ่าบุลานีไม่ได้ไปฆ่าผู้หญิงลูกเมีย ต้องจัดการครับ ตอนนี้ไอ้เหี้ยฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันนอนไม่หลับ ออกมาคลางอิงอิงอิงนะครับว่าไทยเนี่ยควรจะมีคุณธรรม มันฆ่าเขามาเยอะไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันร่วมกันฆ่าชาวเขมรด้วยกันเป็นเกือบ2 ล้านคน บาปกรรมตามทันแน่ นะครับ มันต้องจัดการครับจะส่งชุดพิเศษเข้าไปปฏิบัติการ แต่มันต้องบุกเราอีกนะถ้าบุกเราอีกปุ๊บเนี่ยต้องจัดการครับต้องจัดการครับคิดช้าจังวะ จัดการครับแล้วก็ตอบชาวโลกได้ว่าผมต้องดำเนินการฐานบัญชาการเดี๋ยวนี้แม่น มาตั้งฐานอย่างกองพลน้อยที่เราไปบอมที่ไหนเล่ามันสั่งทางเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์สั่งทางโทรศัพท์มันอยู่พนมเปญนะ มันอยู่ที่ไหนก็ต้องไปจัดการคนสั่งครับสงครามมันจะได้จบ มันไม่ได้ชนช้างแล้วปะทะกันด้วยดาบแบบเก่า ไม่ได้ไปตะโกนสั่งแบบเก่าเราถึงจะจำกัดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมสนับสนุนนะครับว่าให้บินไปบอมฮุนเซนฮุนมาเน็ต นะครับ ท่านจะใช้วิธีอย่างไรเนี่ยท่านเก่งอยู่แล้วนะครับทหารศูนย์สงครามพิเศษเก่งอยู่แล้วแล้วฮุนเซน ฮุนมาเน็ตคุณจำไว้นะ ประเทศไทยเนี่ย คุณไม่ต้องไปเรียกร้องครับนายกสั่งให้ไปบอมบ้านมึงเนี่ยเขาไม่ไปหรอก เพราะเขาเป็นนักการเมืองเขาไม่ทำเขาไม่ใช่นักรบ แต่มึงคิดเหรือว่า ถ้ามึงมายิงพี่น้องประชาชนคนไทยทหารจะไม่กล้าทำประเทศไทยเนี่ยฮุนเซนรู้เข้าไว้จำใส่กะโหลกด้วย ทหารบกเรืออากาศตำรวจคือทหารของพระราชา ไปเอาส้นตีนคิดเอา เขาไม่ได้ไปฟังนักการเมืองหรอกนักการเมืองเต็มที่4 ปีก็ไป นักการเมืองจะปลดทหารเขาก็ปฏิวัตินักการเมือง เขาไม่ได้กลัวนักการเมืองเขาตัดสินใจเองได้เขามีสมอง นักการเมืองมา4 ปีก็ไปแต่ทหารเขาต้องอยู่ตั้งแต่อายุ เป็นร้อยตรี50 ปี กว่าจะเกษียณนะ มึงลองสิมารังแกคนไทยอีกสิ มึงคิดเลยว่าทหารจะไม่กล้า กูแผนกยุอยู่แล้ว นะครับ ผมเนี่ยเป็นทุกอย่างแต่แม่นขับเครื่องบินไม่เป็น นะครับขับเครื่องบินรบไม่เป็นนะครับ ถ้าขับเครื่องบินกิฟเทน F-16 เป็นนะ จะแอบ ขโมยเครื่องบิน F-16 ไปบอมบ้านมึงอ่ะ แล้วกูก็ยอมรับโทษจะเอาไปขึ้นศาลโลกศาลอะไรเพราะอย่างมากกูอยู่อีก5 ปี 6 ปีกูก็ตุยแล้ว เพื่อให้สังคมภูมิภาคสงบนะครับ ชาวเขมรจะดีใจครับ มึงไม่ต้องออกมาขู่หรอกไอ้เหี้ยกลัวตายขนาดบอกว่าถ้าประเทศไทยวางแผนลอบสังหารฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะมีคนอย่างคนไม่ยอมอย่างฮุนเซนฮุนมาเน็ตเกิดขึ้นอีกเป็นล้านล้านคนโธ่ไอ้เหี้ย อย่างนี้นักรบเขาบอกว่าใจมึงป๊อดแล้ว กลัวตายขนาดออกมาพูดมีแต่ประชาชนชาวเขมร 85% ทั้งหมดนะ กี่สิบล้านคนที่มึงมีอ่ะเขาจะลุมไปกระทืบศพมึงและตระกูลมึงจะอยู่ไม่ได้สักคนเดียวเลย เรียกว่าหายไปทั้งตระกูลเลย มันกลัวจนถึงที่สุดแล้ว ถึงออกมาขู่นะครับหนึ่งมาขอร้องก่อน ออกมาขอร้องก่อนว่าไทยอย่าทำคิดว่าไทยคงมีคุณธรรมนะครับแต่ตอนนี้แม่นออกมา ว่า ถ้าไปลอบสังหารฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะมีคนแบบฮุนเซนฮุนมาเน็ต เฮ้ยคนเหี้ยๆอย่างมึงจะมีเกิดขึ้นเหรอมีแต่เขาจะไปกระทืบศพมึงอะ เหมือนไอ้ขุนนางกังฉินที่ประเทศจีนเนี่ย ไอ้ฉินหุยหรืออะไรอะที่เขาเอารองเท้าตบหน้ากันทั้งทุกวันเนี้ย ถ้ามึงเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะทำรูปปั้นมึงนะกับเมียเนี่ยแล้วไปให้ประชาชนชาวเขมรเอารองเท้าตบหน้านะเหมือนไอ้ฉินหุยขุนนางกังฉิน นะครับ หลอนครับ ผมไม่ได้โกรธเลยนะแต่ผมเชื่อว่าฮุนเซนหลอนครับ ตอนนี้ไม่ค่อยกล้าโผล่หัวไปไหนหรอก เพราะกลัวการลอบสังหาร กลัวการลอบสังหาร ขบวนรถ เขาไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย RPG ไปดักยิงมึงเที่ยวก่อนหาว่าฮุนเซนโดนลอบสังหารแล้วก็ไปจับนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ไอ้นักการเมืองคนนั้นแม่งยิง RPG ยังไม่เป็นเลยมันยิงใส่ขบวนรถมันเอง นะครับยิงใส่ขบวนรถตัวเองแล้วก็ไปจับนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเพราะเลือกตั้งแล้วแม่นจะแพ้เขา เขาก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมเนี่ยนะ ประทานโทษไม่ใช่ผมออกมาพูดโดยที่ผมไม่ได้มีประสบการณ์อะไรนะ ผมทำหน้าที่อารักขาบุคคลสำคัญเนี่ยมาตลอดชีวิตนะครับ การรับราชการ เกษียณอายุราชการมาก็ยังทำหน้าที่หัวหน้าทีมชุดอารักขา นะครับ มันนอนไม่หลับครับหลอนตอนนี้นะคนใกล้ตัวเนี่ยผมว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไม่กล้าใช้ ทหารไอ้ชุดบาร์บีคิวมึงอ่ะผมไม่เรียก BSQ อะไรนะผมเรียกไอ้บาร์บีคิวนะครับ ไอ้กองกำลังบาร์บีคิวมึงเนี่ย จะไม่ลอบ ทำร้ายมึงเอง ถ้ามันได้ค่าหัวไปสัก100 ล้าน ใครทำได้เนี่ย ถ้าฮุนเซนยังอยู่มันก็มายิงใส่ประเทศไทยยิงใส่โรงพยาบาลไทย5 จังหวัดเราเสียไป500 ล้าน ผมว่าให้ กับชุด นักรบเขมรแดงเก่าๆดีกว่า รับไปเลย300 ล้าน500 ล้าน ผมว่าดีด้วยนะครับ เงินมีประโยชน์นะเว้ย นะครับ เอาไหม นักรบเขมร นะครับเป็นผมผมยังเอาเลยนะครับถ้าท่านรับงานแล้วก็ชวนผมไปด้วยนะครับผมจะแอบข้ามแดนไปนะครับ ผมไม่สามารถที่จะมาพูดออกสื่อได้นะครับว่าผมเคยทำงานอย่างไรนะครับ แต่ภารกิจสำเร็จก็แล้วกันนะครับ ภารกิจสำเร็จก็แล้วกัน นะครับ ไปถามท่านอดีตรองนายก ฝ่ายความมั่นคงก็ได้ครับว่าผมทำงานสำเร็จไหมนะครับ โอ้ยไม่ละครับ ระดับฮุนเซนเนี่ยต้องให้เกียรติเขาหน่อยต้องระดับ300 ล้านขึ้นนะครับ300 ล้านเงินนิดเดียว นะครับ เงินนิดเดียวครับ300 ล้าน500 ล้านนี่เงินนิดเดียวครับ ดีกว่าจะต้องไปเสียให้กับ ไปจัดงบกันอะไรกันเนี่ยนะฮะ มึงมารังแกคนไทยอีกทีสิกูจะเปิดบัญชีรับบริจาค ถ้าเปิดบัญชีรับบริจาคนี่ผมไม่งุบงิบอย่างเขานะครับได้ยอดเท่าไหร่เนี่ยขึ้นยอดเลยครับ ครบ300 ล้าน500 ล้านนะผมก็ เดี๋ยวให้พรรคพวกผมอยู่ฝั่งเขมรด้วยซ้ำไปนะครับติดต่อประสานงานนะครับ มึงลองคิดรังแกคนไทยอีกทีสิ สมบัติที่คุณมีเนี่ยก็พอแล้ว ยิ่งมีอำนาจยิ่งทุกข์ ถ้าคนไทยไปรังแกคุณ คนไทยไปบุกรุกประเทศคุณคุณต่อสู้ผมจะชื่นชมนะ แต่เนี่ยคุณมารังแกประเทศไทยมายิงพี่น้องประชาชนคนไทยยิงโรงพยาบาล เงินที่มึงมีเนี่ยพอแล้วถ้าเป็นผมนะแต่มันลงจากหลังเสือไม่ได้ ฮุนเซนมันทำความชั่วไว้เยอะลงจากหลังเสือถ้าเกิด เตียบันมีอำนาจหรือสมรังสีมีอำนาจมันจะลื้อคดีไอ้ฮุนเซน กับโคตรเหง้าตระกูลมัน คนไทยเนี่ย มึงอย่าไปคิดว่าเขาจะระดมทุนไม่ได้นะเว้ย แค่น้ำท่วมหนองคายเนี่ยบินบรรลือฤทธิ์ออกไปช่วยเนี่ยเขายังช่วยกันไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับโอนกัน 4-5 วันเท่านั้นแหละนะครับและคนไทยแม่นถึงจะจนแต่มีน้ำใจนะ ถึงจะจนแต่มีน้ำใจนะ เพราะนั้นก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย ขอให้ท่าน สมเด็จมหาเตโชฮุนเซน กับท่านพลเอกฮุนมาเน็ต คิดอีกทีหนึ่ง คิดอีกทีหนึ่ง คิดให้รอบคอบ ศักยภาพ การสกรีนคนของคุณ ไม่ใช่นั่นถึงด่านจะปิดตอนนี้แม่นบินไป ลงพนมเปญก็ได้ อย่าลืมว่า ไปรังแก ไทยมากๆเนี่ยไทยสู้นะเว้ย นะครับ แล้วผมเห็นด้วยกับทหารนะครับ ประกาศกฎอัยการศึกมาอย่างเนี้ยแล้วท่านตัดสินใจไปเถอะครับ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทย ประชาชนคนไทยไม่ได้ไปฝากความหวังกับทาง รัฐบาล นะครับ ฝากความหวังไว้ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ขวัญกำลังใจดีมากนะครับขวัญกำลังใจดีมาก บางทีทำในภาครัฐบาลมันไม่ได้หรอกครับ รัฐบาลเหมือนกับสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม จำเป็นต้องไปร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแต่คนไทยไม่เห็นด้วยคนไทยก็ ตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นนะครับ ผมเฝ้าจับตาคุณอยู่นะอย่าต้องให้คนไทยตั้งขบวนการเกลียด ฮุนเซนเลย ที่จริงถ้ามันเจรจาสงบศึกไม่มีการเสริมกำลังกันอยู่กันนะครับอยู่กันไปอย่างเงี้ย นะครับอยู่กันไปอย่างเงี้ยมึงอย่าลุกล้ำแดนกูกูอย่าลุกล้ำแดนมึงนะครับ มันก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้แย่นะผมสงสารพี่น้องชาวกัมพูชานะตั้งแต่ปิดด่านเนี่ย พืชผลทางการเกษตรเขาชิบหายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวโพดผักผลไม้ ไทยยังมีทางออกครับ เพราะชาวเขมร ไม่รู้จะไปขายให้ใคร ไทยมันไปขายตรงนั้นไม่ได้ ชาวเขมรใช้สินค้าเนี่ยคนที่เดือดร้อนตอนนี้ก็ของเราเป็นเฉพาะผู้ประกอบการ <laughs> นะครับซึ่งเขารวยอยู่แล้วครับ บ้านเมืองมันอย่างนี้ท่านก็ต้องอดทน โดยเฉพาะปตท.แม่นรวยจะตายห่าอยู่แล้วนะครับปตท.นะครับและเครือข่ายโทรศัพท์เรา แต่พี่น้องแถวชายแดนที่เปิดร้านค้าตลาดชายแดนมันก็ต้องมีเดือดร้อนบ้างมันไม่ใช่เวลาปกติไม่ใช่เวลาปกติครับ